โคตรเหี้ยลูก10 ล้านแล้ว หน้าที่ของเราเราต้องเดินทางไปด้วยกันเดือนละ 30 ล้านบาททำได้ไหมตัวยางเนี่ยเป็นตัวซึมซับแรงกระแทกอีกทีถ้าเป็นรองเท้ายางที่แข็งมากเนี่ยเวลาเราเดินเวลาเราวิ่งเนี่ยแรงกระแทกมันจะมาสะเทือนและก็ตัวข้อต่อเขาอะไรเป็นตัวรองรับ แต่ตัวเนี้ยมันนุ่มพอที่จะเป็นตัวรองรับแรงกระแทกสมัยก่อนเวลาพี่ไปถ่ายคลิปเนี่ยพี่ใส่แบบแต่กางเกงยีนเสื้อยืดขึ้นเครื่องพี่ก็ใส่ตัวนี้เลยใส่สูทไปกินข้าวที่ร้านอาหารหรูๆก็ใส่คู่นี้ได้เลยคือมันเป็นรองเท้าที่ใส่ได้กับแฟชั่น look ทุกแบบแล้วก็ใส่ลุยได้ทุกที่ที่เดินป่าก็โชว์โชว์เดินขึ้นเขาลุยน้ำก็คือดีถ้าเราได้ดูรายการคนหัวครัวประมาณ 1,000 EP ก็คือพี่ใส่เนี่ยคู่นี้คู่เดียวเลยตอนนี้เราขายอยู่เดือนละประมาณ 2-3 ล้านบาทเดือนโหดๆเราอยู่ประมาณ 5-6 ล้านบาทหน้าที่ของเราเราต้องเดินทางไปด้วยกันเดือนละ 30 ล้านบาท แล้วพี่จะทำได้ไหมก็ไม่พูดอะไรเยอะนะแต่ว่าตอนนี้ยอดขายของเราเนี่ย โคตรเหี้ย 9,000 กว่าคู่มึงดูสิมึงลองคูณไปคู่ละ 1,190 บาททะลุ10 ล้านแล้ว KHK จะมารองเท้า KHK คู่เดียวจบโคตรอเนกประสงค์ครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ส่งตรงมาจากอิตาลีนะครับผมจีนแดง โลโก้ทั้งหมดมันจะเป็น KHK อย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองนะครับลุยทะเลได้ใส่เข้าป่าได้เปิดอะไรนิดๆหน่อยๆเอาน้ำฉีดสะอาดทันทีมันเป็นรองเท้าที่สะอาดตลอดชีวิตของเราใส่ได้ทุกที่ใส่ทุกโอกาสใส่ได้กับลุคทุกลุค